โรนัลโด้ อาร์ ไนน์ อยากให้เป๊ปไปคุมบราซิล สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล Talk ครับ วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจครับ นั่นก็คือโรนัลโด้ อาร์ ไนน์ ครับ ตำนานหัวหอกบราซิลครับ มีนโยบายว่าอยากจะเอาเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยครับ กุนซือสมองเพชรของแมนซิตี้เนี่ยมาเป็นเฮดโค้ชให้ทัพแซมบ้าในปี สองพันยี่สิบหก นี้ครับ แต่มันก็มีข้อแม้เพียงหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือตัวเขาเองเนี่ยต้องได้รับเลือกในการเป็นประธานสหพันธ์ฟุตบอลบราซิลครับ ตอนนี้เนี่ยเป๊ปเหลือสัญญากับทางแมนซิตี้เนี่ยจนถึงซัมเมอร์ปีหน้าครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีท่าทีว่าจะต่อสัญญาหรือไม่นะครับ และเป๊ปเองเนี่ยก็มองเรื่องการคุมทีมชาติไว้อยู่เนืองๆครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับโรนัลโดเนี่ยก็ยังไม่ได้ประกาศนะครับว่าตัวเองเนี่ยจะลงชิงตำแหน่งเก้าอี้ประธานสหพันธ์ฟุตบอลบราซิลอย่างเป็นทางการครับ ก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าเขาเนี่ยจะลงสมัครหรือไม่นะครับ และที่สำคัญก็คือเขาเนี่ยจะได้เป็นหรือเปล่า อันนี้มันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ลงสมัครกับได้เป็นเนี่ยมันคนละเรื่องกันเนาะ ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวแหละครับว่าเป๊ปเนี่ยอยากจะคุมทีมชาติบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ครับ บวกกับว่าทางบราซิลเองครับ ก่อนหน้านี้มีข่าวกับอันเช่ครับ อันเชลอตติของเรอัลมาดริดนั่นเองครับ แต่เขาก็ติดภารกิจที่เรอัลมาดริดนะครับ ที่ยังไม่ได้ปล่อยให้อันเช่ไปไหนนะครับ ฟุตบอลบราซิลเนี่ยก็ยังคงประสบปัญหาครับ ยังไม่เจอฟอร์มเก่งของตัวเองครับ ก็หมดยุคทองของพวกเขาไปนานแล้วครับ อาจจะรวมถึงยุคสมัยที่แบบเนย์มาร์พีคๆอันนี้ก็ยังพอจะถูๆไถๆได้บ้างนะครับ แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่เจอฟอร์มเก่งอีกเลยก็ว่าได้ครับ การเล่นเป็นทีมรวมถึง skill แบบแซมบ้าเนี่ยไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วนะครับในยุคนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยอยากได้เฮดโค้ชเบอร์ใหญ่ๆ เพื่อมาเติมไฟให้แข้งบราซิลสักเล็กน้อยครับ ส่วนเป๊ปเนี่ยก็ดูว่าน่าจะเหมาะแหละ เพราะว่าด้วยความสามารถเนี่ยไม่มีใครกล้าหือกล้าอือกับเขาอยู่แล้วแหละ แต่ทีมชาติอื่นๆ ทีมชาติใหญ่ๆเนี่ยก็สนใจเป๊ปเหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีอังกฤษสเปนที่ต้องการตัวเขาเช่นเดียวกันครับ แต่ก็อย่างว่าครับเขายังติดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าเขาเนี่ยจะสนใจคุมทีมชาติบราซิลหรือไม่ครับ ก็ต้องรอดูในปี สองพันยี่สิบหก ครับ ว่าเป๊ปจะต่อสัญญาไหม หรือ อาร์ ไนน์ จะได้เป็นประธานสหพันธ์ฟุตบอลบราซิลหรือเปล่าครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ